กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำหวาดชาแนล
บูชาสี เทียนประทีป
เด้
สีประจำวันเกิดของท่าน
อ วันนี้คำหวาด
ท่านเกิดวันไหนบอกเจ้าหน้าที่
มาลอยกระทงเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่
คอย
นี่
support ดูแลท่านอยู่นะครับกับเทียนประทีปสีประจำวันเกิด
ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่ง
ลอยสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกสะเดาะโรคสะเดาะภัยเมื่อบูชาไฟกับองค์พระแม่คงคาตามตำนานเชื่อว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ชนิดหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับเป็นการสะเดาะเคราะห์อย่างหนึ่งในร่างกายร่างสังขารของเราที่มีการติดตัวมาในชาติปางใดก็ไม่รู้
คนกำลังมาเรื่อยๆเด้อนี่พี่น้องเอ้ยนี่ หากบ่ได้ยินเสียงคำหวาดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ อ
ท่านที่เก้าย่างเข้า
คำหวาดก็มาถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งเด้อนี่
เข้ามาใหม่ๆยังไม่รู้ว่าคืนนี้ลอยเทียนประทีปหรือไม่มีที่ท่านยังไม่มีที่แล้วเข้ามาเลยนะครับเข้ามาเชิญมานี่เลยนะครับ
ไป งานลอยกระทงเด้อนี่ อยู่ที่
ท่านบริการด้านนี้นะครับมาขอพรขอบารมีลอยเทียนประทีปสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกสะเดาะโรคสะเดาะภัย
ตลาดสุขสวัสดิ์เด้อนี่ เห็นบ่พี่น้อง
สะเดาะสิ่งไม่ดีในตัวท่านให้มาลายหายสิ้นไป
ค่อยๆไปนะคะคนเยอะ
ฝากไว้ให้องค์พระแม่คงคาช่วยชะล้างช่วยนำพาสิ่งชั่วร้ายในกายท่านให้หมดสิ้นไปหลังจากนั้น เป็นจับจองเป็นเจ้าของกระทง
คำหวาดอาจสิบ่เว้าหรอกเพราะว่าสิบ่ได้ยินเสียงคำหวาดเด้อเพราะว่าเสียงมัน
บูชาองค์พระแม่คงคาขอขมาต่อพระองค์ท่าน เมื่อท่านขอขมาองค์พระแม่คงคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดินตรงองค์เทวประธานขององค์ปู่วิรูปักโขนาคราชและแม่ย่านพเกตนาคินีวิสุทธิเทวีขอพรขอบารมี ขอสิ่งดีๆให้ปกปักรักษาตัวท่านท่านใดที่ เข้ามายังตลาดสุขสวัสดีแห่งนี้ ให้นำแต่สิ่งดีๆกลับบ้านไปทำสามอย่างนี้ค่ำคืนนี้ท่านได้สิ่งดีๆกลับบ้านไปแน่นอนนะครับผู้ที่ก้าวย่างเข้ามาสู่ตลาดสุขสวัสดีแห่งนี้เรายินดีต้อนรับขับสู่ทุกท่านท่านมีความสุขตลาดสุขสวัสดี
มาสองคนเด้อนี่มาสบายดีสบายดีก่อน
พวกเราชาวตลาดสุขสวัสดีก็มีความสุขเช่นเดียวกับท่านที่ท่านได้มาเยี่ยมเยือน
นี่มา
มาสู่พื้นที่แห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือสิ่งหนึ่งสิ่งใดโปรดให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ของเราด้วยนะครับ
มากับแฟนสองคนเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของเราจัดมาเพื่อดูแลความปลอดภัยของท่าน เป็นดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น
ฮะ เอากระทงก่อนบ่
ขอให้ท่านให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกสิ่งหนึ่งสิ่งใดลงไปขอให้ได้รับความร่วมมือจากท่านด้วยนะครับและก็สิ่งดีๆสามอย่างที่ผมบอกไปเมื่อท่านเข้าสู่ตลาดสุขสวัสดีแห่งนี้แล้วนะครับสิ่งแรกอย่างที่ผมบอกไป
งานลอยกระทงเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องเด้อ
ด่านหน้าเลยนะครับก็คือสะเทียนประทีปบูชาเทียนประทีปตามสีประจำวันเกิดของท่านท่านเกิดวันใดบอกเจ้าหน้าที่ไปนะครับให้ตรงกับวันเกิดของท่านให้สีนั้น ได้ตรงกับวันเกิดของท่านเพื่อจะได้สะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกสะเดาะโรคสะเดาะภัยเชื่อกันว่าการ
คำหวาดก็จะหาเรื่องเอากระทงก่อน ไปอะไร
ไปเลือกไปเบิ่งก่อน
บูชาไฟเทียนประทีปกับองค์พระแม่คงคาเป็นการสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเข้ามายังพื้นที่ตลาดสุขสวัสดีแห่งนี้แล้วอย่างแรกต้องทำบุญก่อนนะครับเพื่อให้ร่างกายร่างสังขารของท่านสะอาดสะอ้านหลังจากนั้นจับจองเป็นเจ้าของกระทง
ถ้าภาพบ่นิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
บูชาองค์พระแม่คงคาขอขมาต่อพระองค์ท่านเมื่อเสร็จการขอขมาองค์พระแม่คงคาแล้วนะครับเชิญไปยังด้านหลัง ขอบสระของตลาดสุขสวัสดีไปสู่องค์เทวประธานขององค์ปู่วิรูปักโขนาคราชและแม่ย่านพเกศนาคินีวิสุทธิเทวี
ไปเบิ่งตัวนั้นก่อน เบิ่งหลายๆ
คนมันก็สิชุลมุนกันเด้อพี่น้องเด้อเพอคนมันหลายเด้อ
ที่ตั้งมาอยู่ เชื่อกันว่าทุกวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำองค์ปู่วิรูปักโขนาคราชท่านเสด็จ
ราคาก็บ่แพงราคาสามสิบบาท ฮะ
เอาบ่
จากที่วิมาน
เอาแบบนี้ซะบ่
ลงมาสู่
เอาแบบนี้บ่
องค์เทวประธานยัง
ฮะ
จักแหละ
โลกมนุษย์ที่มนุษย์ได้สร้างไว้ทุกจุดทุกที่
เอามามาฟังพี่เบิ่ง
ซึ่งที่นี้ตลาดสุขสวัสดีท่านแม่วินัทโลหิตานนท์มีความเชื่อมั่นถือมั่นในองค์ปู่วิรูปักโขนาคราชและแม่ย่านพเกศนาคินี วิสุทธิเทวีเป็นอย่างยิ่งท่านจึงได้จัดสร้างองค์เทวประธาน ขององค์ปู่วิรูปักโขนาคราชและแม่ย่านพเก
ย่างไปเบิ่งก่อน
ไปทางนั้นก็มีไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งทางนั้นก่อน
ศนาคินีวิสุทธิเทวี เพราะฉะนั้นท่านมีความโชคดีแล้วครับเมื่อท่านเข้าเข้าเข้ามาสู่ตลาดสุขสวัสดีแห่งนี้อย่าลืมขอพรขอบารมีกับพระองค์ท่านกันไว้นะครับจะได้มีสิ่งดีๆติดตัวไปในค่ำคืนวันลอยกระทง
ภาพบรรยากาศ
วันเพ็ญเดือนสิบสองสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนี้นะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับกับตลาดสุขสวัสดีเรามีกันทุกปีนะครับ
ให้มันบรรยายเด้อพี่น้องเด้อ
เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับจับจองเป็นเจ้าของเทียนประทีปนะครับเหลือน้อยชิ้นแล้วนะครับเหลือน้อยชิ้นแล้วเชิญเลยนะครับ
ฮะ แบบไร
เดี๋ยวดิ
ราคาสามสิบบาทได้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ อ่าราคาเดียวกันเลย
ตัวสีแดงๆบ่
เอาที่เขาสิเอาอันนั้นเพลงมันสิเข้า เอาไหนก็เอาโลด
สามสิบบาทค่ะสามสิบบาทค่ะ
အားလုံးပဲဒီမှာခကြီးခွက်လေးဘက်မှာနှစ်ဆယ်ပဲနော်။ကိုမွေးနေနဲ့ကိုမွေးနေနဲ့ကမ်းမဲ့အယောင်လေးကိုရွေးပြီးတော့ဒီမှာဆုတောင်လေးလွတ်ပါလို့ဆုတောင်ပြပါတယ်နော်။ဟာဒီမှာလောကထုံလေးလည်းဟိုပြီးလို့ချင်းဟိုရှေ့မှာလွတ်မဲ့နေရာတော့ရဲမဲ့နေရာလည်းအများကြီးရှိတယ်နော်။လူများလို့အဲလူများသေးလဲဆိုလို့ရှိရင်လည်းမတိုးကြပါနဲ့လွတ်တဲ့နေရာမှာစေတ နေရာမှာကျွန်တော်တို့ကြပါနော်တော်တော်လေးတွေရိုက်လို့ရပါအိမ်ရှင်လို့ရပါတယ်နော်
ทางนี้ก็ได้
အိမ်ကလည်းမှာရွတ်လို့ရတယ်နော်နော်ဒီဘက်ဆက်အဲ့လိုပတ်ထိုးအဲ့လိုလည်းတတိထားပါနော်ပတ်ထိုးလေးမြန်မာနိုင်ငံမှာနေတာပတ်ထိုးကအရေးကြီးတယ်
ราคาสามสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ပတ်ထိုးက ညဝယ်လို့တော့နော်အားကြောင့်ပြောက်ဝယ်တတိထားကြ
ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ
อันเดียวแล้ว
น้องๆที่มาเที่ยวงาน อยู่ในโดมแถวร้านเสื้อผ้าต่างๆอย่าไปดูบุหรี่ดู
ข้าวบาทก็บ่ได้ย่างเข้าไปใกล้เด้อย่าน
ขอความร่วมมือกับน้องๆทุกท่านด้วยที่ตอนนี้เสียงผมที่เดินไปผ่านไปก็หลายคนหลายกลุ่มนั่งดูบุหรี่กัน
เพลงเข้าเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีลิขสิทธิ์
พ่อค้าแม่ค้าเขาอาจจะไม่กล้าบอกท่านนะครับแต่ ถือว่าขอความร่วมมือน้องๆเอออย่าไปดูดบุหรี่แถวร้านเสื้อผ้าแล้ว ขอเป็นความที่เด็ก ก็ขอขอบพระคุณนะฮะที่มาเที่ยวงานตลาดสุขสวัสดี ตอนนี้มีเทียนประทีปประจำวันเกิดนะครับจุดเทียนประทีปประจำวันเกิดยี่สิบบาท เจ้าหน้าที่ของเราบอกว่าใกล้จะหมดลงแล้ว พี่น้องในท่านใดยังไม่รู้ว่ามีสระน้ำสร้างขึ้นมาสำหรับรอจุดเทียนประทีปประจำวันเกิดนะครับ ขอเชิญเดินตรงมาตรงนี้นะครับ
คนก็หลายได้พี่น้องเอ้ย
ลอยกระทงแล้วหรือยังไม่ลอยกระทงมาจุดเทียนประทีปประจำวันเกิดก่อนก็ได้ ห้องน้ำเราก็มีบริการมีพี่น้องหลายคนมาถามหาห้องน้ำเราก็อยากจะบอกว่า ห้องน้ำอยู่หลัง
ถ่ายรูปบ่
สระน้ำของเรานี่นะครับพี่น้อง เดินตรงมานะครับ
ฮะ
ป้ายมันอาจจะอยู่สูงมองไม่เห็นหลายท่านหลายคนมาถามผมแล้วก็ขอ บอกเลยว่าอยู่หลังพระรำพิธีของเรานะครับห้องน้ำชายหญิงนะครับ เออเดินมาถามสี่ห้าคนแล้วช่วงนี้เริ่มจะปวดแล้วนะฮะ สำหรับท่านใดที่มาใหม่นะครับขอบอกว่าตลาดสุขสวัสดีมีจุดเทียนประทีปประจำวันเกิดนะครับ ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเจ้าหน้าที่ของเราก็เตรียมการรอรับท่านอยู่ อธิษฐานขอพรขอเอาแต่สิ่งดีๆนะครับ สิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้ลอยไปในน้ำฝากแม่ คงคาไปทิ้งไกลๆนะครับเอาแต่สิ่งดีๆมาสู่ครอบครัวท่านสู่ตัวตนของท่านนะครับ
คำหวาดก็จะมาหาลอยกระทงกันเด้อ
สำหรับท่าลอยกระทงนะครับ เดินไปตรงไฟสว่างสว่างนู้นนะครับน้องๆที่มาใหม่นะครับมันว่างอยู่นะครับ
เสียงเพลงนี่อาจสิเข้าเด้อพี่น้องเด้อ
พอมันไหม้ก็ไม่ไปมันแก้ไขไม่ได้แล้วอยู่ในน้ำ
นั่งยาก จะไต่ให้คนนะ
นี่ทีมงานมานำกันเด้อนี่ มาลอยกระทง เอา วาดไปทางอื่นเด้อ
ครับก็ขอขอบคุณน้องๆนะครับ ที่มาเที่ยวงานตลาดสุขสวัสดิ์ของเราจุดเทียนประทีปประจำวันเกิดนะครับใกล้จะหมดแล้ว ห้องน้ำก็อยู่หลัง พิธีการนี่นะครับท่านใดที่มาถามหาห้องน้ำ ก็ขอบอกเลยว่าเดินไปเรื่อยๆนะครับมองไปทางใดทางหนึ่งก็จะเจอนะครับผม จอดแล้วมั้ง เจ้าหน้าที่ของเราแก้ไขแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
คำหวาดก็สิลอยกระทงก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่นี่
ทำแล้วครับผม
เห็นบ่พี่น้อง
ก็ธรรมดานะครับ เขาจุดบั้งไฟแสนนะครับเมื่อกี้มันก็เลยจะเป็นประมาณนี้นะครับ
คนหลายดีเลยพี่น้องเอ้ย ไป
ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องที่มาใหม่นะครับยังไม่รู้ว่าเรามีจุดเทียนประทีปประจำวันเกิดนะครับ อยู่ตรงด้านนี้นะครับตรงซุ้มองค์ปู่องค์ย่าที่เราสร้างขึ้นมา อย่างสวยงามประดิษฐ์ประดอยสระน้ำให้ท่านมาถ่ายรูปมาเซลฟี่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างสวยงามมาก จุดธูปเทียนจุด
อธิษฐานเด้อบ่
ประทีปเทียนประทีปประจำวันเกิดนะครับพูดไปพูดมาก็หลงแล้วล่ะ
ฮะ บ่ เอาโลด
ใกล้จะหมดแล้วก็ขอฝากบอกพี่น้องที่มาใหม่นะครับ เออที่ยังไม่รู้ไม่เห็น
คำหวาดปล่อยกระทงให้เด้อพี่น้องเด้อ
มาถ่ายรูปสวยๆงามๆตรงนี้เดินเข้ามาครับ ความสวยงามมาเกิดแล้วเราทำขึ้นมาเนรมิตขึ้นมาให้ท่าน สระน้ำอโนดาตของเราอันแสนสวย
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องชาวเมียนมาฟังดีเคชาวเมียนมาอีกสักรอบนะ
ขอให้ท่าน ท่านใดที่เข้ามา
ကဲအားလုံးပဲမဂတော်လာတဲ့လူတွေအားလုံးနော်ဒီမှာစမီးခွက်လေးရှိတယ်စမီးခွက်လေးတွေရောင်းလို့ရှိတယ်နော်ကိုယ့်ရဲ့မွေးနေ့နဲ့ကိုက်မဲ့အရာလေးတွေကိုဝယ်ပြီးတော့ဒီမှာဆုတောင်းပေးထွက်ပါနော်ဒီတိုင်းဒီတိုင်းမီးမှုတွေတော့မလွတ်နိုင်ဘူးကိုလွတ်ချင်တာလေးဆုတောင်းဆုတောင်းပေးထွက်ကြပါနော်။
မြန်မာနိုင်ငံကြီးလည်းအေးချမ်းပါစေလို့ဝိုင်းပြီးဆုတောင်းပေးကြပါအောင်နော်။
คนก็ได้อีหลีเด้พี่น้องเอ้ย
နောက်ပြီးမှလူတွေကလည်းအများကြီးဒီမှာ passport တွေပိုက်ဆံအိတ်တွေလည်းသတိထားကြပါ။ပတ်စပို့တွေပိုက်ဆံအိတ်တွေသတိထားကြပါ။တယောက်တစ်ယောက်မျက်စိထိုက်မိရင်လည်းဝယ်မယူကြပါနဲ့နော်မပစ်ကြပါနဲ့နော်။မပစ်ရင်လည်းမကောင်းပါဘူး။ပြင်နိုင်လည်းမကောင်းဘူး။သူများသားနိုင်လည်းမကောင်းပါဘူး။ဒီမီးခွက်လေးလည်းဒီမှာဒီမီးခွက်လေးကုန်တော့မယ်နော်။ဒီမှာဖျောင်းနိုင်မီးဖျောင်းနိုင်ဒီမီးခွက်လေးတစ်ခွက်မှာနှစ်ဆယ်ပဲအရောင်စုံရှိတယ်လာဝယ်လို့ရတယ်နော်။ဝယ်ပြီးတော့ကိုနေနဲ့တိုက်တဲ့အရောင်လေးကိုဝယ်ပြီးတော့သမီးချစ်တာလေးဆုတောင်းပြီးထည့်သွားနိုင်တယ်။
ภาพมันบรรยายเองเด้อพี่น้องเด้อนี่
เมื่อท่านได้กระทงแล้ว ท่านอย่าเพิ่งจุดธูปจุดเทียนนะครับ ให้ท่านเดินไปถึงท่าน้ำแล้วก็จุดนะครับมันจะเป็นการรบกวนเพื่อนนะครับมันจะแสบหูแสบตา
ฮะ
ก็ขอ
ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคำหวาดชาแนลในเด้อพี่น้องเด้
ขณะนี้ ทางด้านทางพิธีของเราก็มีการ
อ คำหวาดก็สิจบคลิปไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อสิกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สู่คนเด้อ
ขณะนี้ทางท่าน้ำต่างๆก็เริ่มเบาบางแล้วนะครับเริ่มเบาบางแล้ว